อ่ะ เลย เน้นเข้ามาหานักปฏิบัติทั้งหลาย ถามตัวเองนะ เราได้อะไรจากสิ่งที่รู้ จากสิ่งที่เห็น ถามเจ้าของ เราได้อะไร เราเป็นอะไรพร้อม จากสิ่งที่รู้ จากสิ่งที่เห็น แม้นว่าความรู้นั้นจะเป็นจริง ที่ไปกล่าวอิหยังกับคำที่ว่าไม่จริง ที่ตัวเองยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่นี่เน้นเข้ามาถึงโตว่าเราได้อะไร เราเป็นอะไรเนี่ย จากสิ่งที่รู้ จากสิ่งที่เห็น แม้จะตามความเป็นจริงจากประสบการณ์เราก็ช่าง เน้นเข้ามา ความรู้ ความเห็นต่างๆนานาสารพัดที่เฮาเข้าไปรู้ไปเห็น ก็เพียงแต่ว่านำออกมาใช้เป็นกุศโลบาย เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆกับตนมั่ง กับคนอื่นมั่ง แต่ว่าไม่ได้ให้เข้าไปยึดในสิ่งที่รู้ ถ้ายึดในสิ่งที่รู้ มันจะเป็นขึ้นมาทันที เป็นหยัง เป็นผู้รู้มั่ง เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์มั่ง เป็นผู้บังคับผู้อื่นมั่ง นั่นแหละ ก็ที่ให้ข้อคิดเปรียบเทียบอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าเฮารู้ทุกอย่าง แต่ว่าเพิ่นนำความรู้ความเห็นต่างๆนั้นออกมา หรือแม้กระทั่งฤทธิ์ต่างๆที่เพิ่นแสดง ก็เพียงแค่ว่าเอาไว้ปราบมานะทิฏฐิของหมู่สัตว์ทั้งหลาย เพื่อให้ลดอัตตาตัวตน ให้ลด ให้ละ ให้เห็นความเห็นแก่ตัวของตัวเอง ก็คือเอาความเห็นของตนเป็นใหญ่ อันนั้นแหละเอิ้นว่าเห็นแก่ตัว เอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ จากการที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น นี่ แท้ที่จริงแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่รู้มานี่ มันบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะ ซึ่งว่าเน้นเข้ามาถามตัวเอง เราได้อะไร เราเป็นอะไร จากสิ่งที่รู้ที่เห็นนะ รวบเข้าไปถึงว่าจิตสุดท้ายบัดนี้ คนที่รู้ คนที่เห็น แต่ว่าในขณะก่อนที่ลมหายใจจะขาดจากร่างกาย เข้าไปคิดนึกตรึกตรองกับความรู้กับความเห็น อย่าลืมว่ารู้อะไรก็ช่างเถอะ เพียงแค่ว่ารู้แล้วก็ไปเกิดใหม่ เพราะมันมีความคิดอยู่ จิตมีที่ตั้ง เมื่อจิตมีที่ตั้งก็ต้องเกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นรูปลักษณะท่าทางบุคคลสิ่งของ นั่น เมื่อจิตมีที่ตั้ง วิญญาณก็มีที่ไป คือไปรับรู้ว่าพอใจ นั่นแหละจิตมีที่ตั้ง มันมีที่ตั้ง มันก็เลยต้องมีหม่องเกิด ถ้าเฮาอยู่กับลมหายใจ โดยไม่ต้องรู้อะไร ความรู้อะไรอะไร ทิ้งหมด เฮาบ่รู้ซะด้วยซ้ำว่าตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เกิดที่ไหนก็ไม่รู้ซะด้วยซ้ำไป เพราะไม่มีที่เกิด เข้าใจบ่ล่ะ เพราะจิตไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่คิดถึง แล้วจั่งว่ารวบเข้ามาหาตัวเองเด้อ ไผก็ดี เราได้อะไรจากสิ่งที่รู้ เราเป็นอะไรจากสิ่งที่รู้ แม้นเฮาสิรู้ เหมือนกับเหตุการณ์เขาถกเถียงกัน ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน คนที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็บอกไก่เกิดก่อน ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ คนที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องไข่ ไข่เกิดก่อน ถ้าบ่มีไข่ ไก่ก็สิออกมาจากไส นี่แหละ คือผู้ที่ยังเกิดอยู่ ที่เขาไปยึดในอันใดอันหนึ่ง แต่ผู้บ่ยึดเด้ อิหยังก็ช่างเถอะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ จักบ่นี่ ถ้ามันเป็นประโยชน์ เขาก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่รู้ จากสิ่งที่เห็น ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน แต่ว่าไม่เข้าไปยึดในประโยชน์อีก บ่เข้าไปยึดเด้ อันนี้กูทำดี สูต้องทำเหมือนกูก็บ่ว่า เฮ็ดไปซื่อๆ ทำไปเฉยๆ ไก่ เอามาแกงกินได้ ไข่ก็เอามาต้มมาทอดกินได้ สิ่งนี้เป็นประโยชน์ นี่พอแค่นี้ บ่จำเป็นต้องเข้าไปรู้ว่าอันใดเกิดก่อนเกิดหลังนะ บ่มีหลัง บ่มีก่อน บ่มีก่อน บ่มีหลัง ถ้าเฮาบ่คิด ดับพร้อมกัน เข้าใจบ่ล่ะ นี่แหละคือเน้นย้ำเอาเข้าสู่นักปฏิบัติ เน้นเข้าเบิ่ง เบิ่งความคิดเจ้าของนี่ เบิ่งความรู้สึกเจ้าของนี่ ความรู้สึกนี่ยังเป็นวิญญาณอยู่ คือรับรู้ว่าพอใจและไม่พอใจนั่นเอง นั่นแหละเบิ่งใจ แต่ว่าเบิ่งใจ เบิ่งใจ ก็เบิ่งความรู้สึกเจ้าของนี่แหละ ถ้าความคิดใดๆก็ช่าง ที่ไม่มีความรู้สึกเกิดขึ้นในความพอใจและไม่พอใจ นั่นแหละคือการดับ ดับความคิด ถ้าดับความคิด หยุดคิดในความอยากได้และอยากเป็น มันก็เป็นนิพพานนั่นแหละ มันมีชั่วขณะทุกคนนั่นแหละ แม้นคำว่าชั่วขณะ เราไปเข้าไปยึดเอาในชั่วขณะ ก็เป็นแค่ว่ารู้แล้วไปเกิดใหม่เหมือนเดิม เพราะมันสิเป็นพอใจ มันสิมีอารมณ์ตรึงใจ พอใจ จั่งว่าแต่ละคนเบิ่งตัวเอง และภิกษุนักบวชทั้งหลาย พระวินัยเพิ่นมีไว้เป็นเครื่องอยู่เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกัน ไม่ใช่เป็นเครื่องยึดไว้ข่มกันเด้ เป็นแค่ว่าเป็นเครื่องอยู่ ถ้าเฮาพูดสิ่งเดียวกัน ทำสิ่งเดียวกัน แม้นจะไม่ทั้งหมดก็ช่างมัน แต่ว่ามันก็เป็นการเฮ็ดให้เกิดความสามัคคีกัน บ่ทะเลาะเบาะแว้งกัน จึงเน้นอยู่เสมอๆว่าให้พวกเฮาเอาพระวินัยเป็นใหญ่เด้อ เอาพระศาสดาเป็นใหญ่ พระวินัยนั่นแหละคือพระศาสดา ควรเดินตามพระศาสดา เพิ่นเป็นผู้เดินก่อน เฮาก็เดินตามเพิ่นเอา ส่วนธรรมะคือความรู้ในตนเอง บัดนี้ คือประสบการณ์จริงชีวิตจริงของตัวเอง และความจริงที่ตัวเองกำลังคิดถึงสิ่งใด มีความรู้สึก มีอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจกับสิ่งใด นั่นแหละให้เห็นตัวนี้ แล้วรีบถอนออกมาเสีย วิธีถอนก็บ่แม่นว่าเข้าไปยึดเด้ บ่แม่นถอนด้วยการยึด โอ้ อันนี้จริงต้องอย่างนี้ อย่างอื่นไม่ใช่ บ่แม่นเด้ กลับมาลมหายใจ กลับมาที่ฐาน ละรู้ทุกอย่าง นี่ต่างหากเด้อ พวกเฮาคิดเบิ่งดีๆ ในขณะก่อนที่สิตายนี่ มันไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ นั่นแหละที่เอิ้นว่าจิตมีที่ตั้ง ตั้งก็คือคิดถึงนั่นเอง ก็ต้องอาศัยรูปในการคิดถึงอยู่แล้ว แต่คนผู้ก่อนที่สิตายอีกผู้หนึ่ง รู้อะไรเยอะแยะตั้งมากมายนั่นแหละ แต่ว่าละรู้หรือไม่นำสิ่งที่รู้เข้ามาคิดนึกตรึกตรอง อยู่กับลมหายใจ ก็บ่รู้ละ มาว่ามันตายเมื่อไหร่ซะด้วยซ้ำ ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนก็ซะด้วยซ้ำ เพราะนิพพานมันบ่มีหม่องเปรียบเทียบได้ บ่อาจสามารถที่จะบอกว่าเป็นสวรรค์วิมาน เป็นรูปร่างลักษณะตาทาง บ่มี แต่มันก็รู้อยู่ในหั่นล่ะ รู้โดยบ่ได้ยึดนั่นแหละ แล้วผู้ใดถึงหม่องหั่นก็เข้าใจดอก จึงบอกว่า การปฏิบัติให้เน้นรูปกับนาม กายกับใจ ให้อยู่ใน เน้นรูป รูปเป็นจั่งใด เน้นอยู่ในกายเจ้าของเอง กาย เวทนา จิต นามก็คือความคิดและอารมณ์นั่นแหละ เนี่ย แต่เฮาอยู่เฉพาะเกาะอยู่เฉพาะลมหายใจมั่ง กับความรู้สึกในกายมั่ง เอาอาการปีตินั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ เฮาก็สิค่อยๆรู้ ค่อยๆเห็นในตนเอง บ่แม่นไปรู้ผู้อื่น บ่แม่นไปเห็นผู้อื่นดอก เห็นตน ตนคือความรู้สึกของตน เนี่ย ตน ตัวตนแท้ๆ คืออารมณ์ความรู้สึกเด้อ คนเฮาสิแสดงอิหยังออกมาก็ช่าง ย่อมแสดงออกมาจากอารมณ์ความรู้สึก ถ้าบ่พอใจก็สิหาคำเว้ามาประกอบ ถ้าพอใจก็หาคำเว้ามาประกอบ เนี่ย ฉะนั้นสิ่งใดมันเป็นประโยชน์ โดยที่เฮาเขาบ่ไปยึดในประโยชน์ และบ่ได้ไปยึดในความเห็นของตน บอกแล้ว แล้วไป นี่ เหมือนกับคำเว้าของพุทธเจ้าเพิ่นเว้ามาตลอดนั่นน่ะ เราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น แต่เพิ่นบ่ได้ยึดในทางเด้ล่ะ บอกทาง บอกวิธีการ ส่วนการกระทำหรือไม่กระทำนั่นเป็นเรื่องของเฮาเอง นั่นแหละ ถามตัวเอง จึงบอกว่าเราได้อะไรจากสิ่งที่รู้ เราเป็นอะไรจากสิ่งที่รู้ <coughs> เขาเถียงกัน เอาทฤษฎีต่างๆ มาคุยกันเรื่องพระพุทธเจ้าเกิดแล้วเดินได้เจ็ดก้าว บางพวกว่าเดินไม่ได้ บางพวกว่าเดินได้ แม้นว่าเข้าไปรู้จริงๆ ว่าเดินได้ แล้วเราได้อะไรจากสิ่งที่รู้ เราเป็นอะไรจากสิ่งที่รู้ นี่ไหม เอาตัวนี้เข้ามา บางพวกว่ามันเป็นปริศนาธรรม นั่น เดินไม่ได้ตามความเป็นจริง เพราะไม่ใช่วิสัยสัตว์ แล้วก็ยกเหตุผลต่างๆ มาอ้างเพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับความเห็นของตน นั่นแหละ นี่แหละโตสำคัญ เข้าใจบ่บาด นี่แหละคือโตสำคัญ ให้คนอื่นยอมรับเฮ็ดหยัง แม้ตัวเราเองยังไม่รับเลยนี่แหม เพียงแต่เพียงผู้บอกได้เป็นประโยชน์กับบุคคลสัตว์สิ่งของ โดยไม่ได้เบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เอาละ อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ ในความรู้ความเห็น แล้วก็ละมันออก เฮาบ่ได้ไปบังคับให้ผู้อื่นเชื่อนี่ นั่นแหละ บ่ได้ไปบังคับ ถ้าเขาไม่เชื่อ ถ้าเขาไม่ตาม อารมณ์เกิด ระวังดีๆ อันพวกนี้ เรียกว่าให้ถอยออกมา ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ของทุกๆ คน ถอยออกมา ถ้าเขาไม่ทำ เราก็ทำอะไรกับเขาไม่ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นความเจ็บใจของตนเท่านั้น นี่ อารมณ์มันเกิด เห็นบ่นี่ จั่งว่าให้แต่ละคนถามตัวเองชัดเจน เราได้อะไร เราเป็นอะไรจากสิ่งที่รู้นี่ นั่นแหละ จั่งว่าเฮาพยายามอยู่กับลมหายใจให้มากเถอะ ความเคยชินนี่มันบ่ต้องฝึกเด้ บ่ซั้นสิว่าทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน คำว่าดุจดังยานนี่เป็นไปเลยเด้ นั่นแหละ ตอนแรกเฮาขับรถ เฮาสิจำเกียร์ 1 เป็นแบบนี้ เกียร์ 2 ถอยแบบนี้ เกียร์ 3 ไปนี่ เกียร์ 4 ไปนี่ เกียร์ 5 เฮ็ดแบบนี้ เหยียบคลัตช์แบบนี้ เหยียบเบรกแบบนี้ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย เฮาสิคิดจ่ออยู่จั่งซั้นเด้ ตอนเฮาฝึกหัดขับรถ แต่ถ้ามันเป็นแล้ว มันบ่ได้คิดถึงเกียร์ 1 2 3 4 มันก็เอาไปเลย คือมันชิน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็ชินแล้ว มือมันก็ต๊อกไปเอง ในไฟเลี้ยวซ้าย ต๊อกไปเอง ในไฟเลี้ยวขวา ในเปิดไฟสูงไฟต่ำ ในตีไฟกระพริบ มันรู้ของมันเอง นั่นเห็นบ่ล่ะ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน นั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกๆคนนำไปคิด ตึกตองในตนเองเด้ เอ๊ะ เฮาดู เราได้อะไรจากสิ่งที่รู้ เราเป็นอะไรจากสิ่งที่รู้เนี่ย นั่นแหละ เอาละ พอ